สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AS Thai Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่กำลังจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดในตลาดโลก รถคันนี้คือ Toyota bZ five X สองพันยี่สิบหก สมาชิกใหม่ในตระกูล Bz หรือ Beyond Zero ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นอนาคตขององค์การขับเคลื่อนอย่างแท้จริง อย่าเพิ่งกดออกจากคลิปนี้นะครับ เพราะท้ายคลิปเรามีข่าวเซอร์ไพรส์จาก Toyota ที่จะทำให้แฟนรถไฟฟ้าทุกคนต้องตะลึงแน่นอน Toyota bZ five X สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ SUV พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูล Bz และเป็นการต่อยอดจากแนวคิด Mobility for All ของ Toyota ซึ่งต้องการให้ทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีไฟฟ้าได้โดยไม่ต้องแลกกับสมรรถนะ ความสะดวกหรือความปลอดภัยภาพรวมของดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่าล้ำสมัยจนเหมือนหลุดออกมาจากอนาคต เส้นสายของตัวถังคมชัดแต่ยังคงความเรียบหรู สะท้อนแนวคิด Dynamic Minimalism หรือความเรียบง่ายที่แฝงพลัง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบเลดแบบแถบต่อเนื่องพร้อมโลโก้โตโยต้าสีน้ำเงินที่สื่อถึงความเป็นพลังงานสะอาด กันชนหน้ามีเส้นโค้งแบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลม ส่วนด้านข้างตัวถังใช้เส้นสายเรียวยาวต่อเนื่องไปถึงไฟท้าย ทำให้รถดูเพรียวและยาวขึ้นแม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่แต่ก็ยังคงความสง่างาม มีการใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและโครงสร้าง อี ที เอ็น จี เอ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเฉพาะของรถไฟฟ้าโตโยต้าทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำและการทรงตัวดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ bZ five X สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำอนาคตแผงคอนโซลแบบลอยตัวมาพร้อมจอขนาดใหญ่กว่า สิบห้า นิ้วที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay หน้าจอผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่และระบบพลังงานแบบเรียลไทม์ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบ Yoke Steering ให้ความรู้สึกเหมือนขับยานอวกาศ เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุรีไซเคิลระดับพรีเมียม นุ่มสบายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ เจ็ด ที่นั่งพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับความโปร่งแสงได้ด้วยระบบไฟฟ้า ด้านขุมพลัง bZ five X สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Dual Motor ให้กำลังสูงสุดกว่า สามร้อย แรงม้าและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี เอ ดับเบิลยู ดี ที่ควบคุมการกระจายแรงบิดอย่างแม่นยำในทุกสภาพถนน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่รองรับระยะทางวิ่งสูงสุดประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และสามารถชาร์จเร็วจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้การชาร์จต่อเนื่องและการใช้งานระยะยาวมีประสิทธิภาพมากขึ้น โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับการขับขี่ที่มีชีวิตชีวา แม้จะเป็นรถไฟฟ้า bZ five X ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความนุ่มนวลและเงียบ แต่เมื่อผู้ขับต้องการความแรงมอเตอร์จะตอบสนองอย่างฉับไวทันใจจากแรงบิดสูงสุดที่ส่งมาทันทีตั้งแต่เริ่มเหยียบคันเร่ง ระบบช่วงล่างแบบอัจฉริยะสามารถปรับความแข็งอัตโนมัติตามสภาพถนนและสไตล์การขับ ทำให้ทั้งผู้โดยสารและผู้ขับได้รับความสบายและมั่นใจในเวลาเดียวกัน ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบเรดาร์ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ที่สามารถถอยเข้าช่องได้ด้วยการกดปุ่มเพียงครั้งเดียว ทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจและปลอดภัยในทุกการเดินทาง หนึ่งในจุดเด่นที่แฟนๆ ชื่นชอบคือระบบ b i z Connect บวกซึ่งเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนของคุณแบบเรียลไทม์ สามารถตรวจสอบสถานการณ์ชาร์จเปิดแอร์ล่วงหน้าหรือแม้แต่ค้นหารถในลานจอดผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที และยังมีโหมด Smart Route เอ ไอ ที่วางเส้นทางอัตโนมัติโดยคำนวณจากสภาพจราจร จุดชาร์จและการใช้พลังงานของรถอย่างแม่นยำ เสียงเงียบของรถไฟฟ้าอาจทำให้บางคนรู้สึกขาดอารมณ์ โตโยต้าจึงเพิ่มระบบ Acoustic Emotion Sound ที่จำลองเสียงเครื่องยนต์แบบสปอร์ต เพื่อให้คนขับรู้สึกสนุกเหมือนขับรถสมรรถนะสูงจริงๆ สามารถเลือกเสียงได้หลายโหมด ตั้งแต่ Eco ที่เงียบสนิทไปจนถึงสปอร์ตที่ให้เสียงเร้าใจเหมือนรถแข่ง จี อาร์ สำหรับตลาดโลก Toyota bZ ห้า X สองพันยี่สิบหก จะถูกวางตำแหน่งเหนือ บี สี่ เอ็กซ์ โดยมีขนาดตัวถังยาวขึ้นและพื้นที่ภายในกว้างกว่า ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ หกหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สอง ล้านกว่าบาทในบางตลาด ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่อัดแน่นและคุณภาพระดับพรีเมียม สิ่งที่ทำให้ บี ห้า เอ็กซ์ น่าสนใจยิ่งขึ้นคือแนวคิดของโตโยต้าที่ไม่ได้มองแค่รถไฟฟ้า แต่ต้องการสร้าง ระบบนิเวศแห่งการขับเคลื่อน ที่รวมทั้งการผลิตพลังงานสะอาด การรีไซเคิลแบตเตอรี่ และระบบชาร์จพลังงานหมุนเวียน ซึ่งจะทำให้ บี ห้า เอ็กซ์ ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นส่วนหนึ่งของอนาคตที่ยั่งยืน และนี่คือช่วงเวลาของเซอร์ไพรส์ครับ มีข่าวลือวงในจากญี่ปุ่นว่าโตโยต้ากำลังเตรียมเปิดตัว บี ห้า เอ็กซ์ จี อาร์ Performance Concept รถ SUV ไฟฟ้ารุ่นแรงพิเศษที่ได้รับการปรับจูนจากทีม Gazoo Racing โดยตรงเพิ่มแรงม้าขึ้นเกือบ สี่ร้อย แรงม้า และติดตั้งระบบช่วงล่างสปอร์ตที่พัฒนาร่วมกับทีมแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี ถ้าข่าวนี้เป็นจริง บี ห้า เอ็กซ์ จะกลายเป็น SUV ไฟฟ้าที่แรงที่สุดของโตโยต้าในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามช่อง AS Thai Auto เอาไว้เลยครับ เพราะเราจะคอยอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของ b Series และพาคุณไปสัมผัสเทคโนโลยีใหม่ก่อนใคร ปี สองพันยี่สิบหก นี้รถไฟฟ้าของ Toyota กำลังจะเปลี่ยนเกม และคุณจะได้เห็นทั้งหมดได้ที่นี่ ที่เดียวในช่องของเรา